รู้ไหมครับ ผู้ชายที่เคยบวชพระ เวลาสึกออกมาเรียกว่าอะไร คำตอบอาจไม่ใช่แค่ทิดอย่างที่เราคุ้นเคย แต่ยังมีอีกคำหนึ่งคือ สมี และสองคำนี้ความหมายนั้นต่างกันโดยสิ้นเชิง ทิดคือคำเรียกชายที่สึกจากพระโดยถูกต้องตามพระวินัย เช่น ทิดสมชาย ทิดบุญ คำนี้มาจากคำว่า บัณฑิต สื่อถึงคนที่ผ่านการบวชเรียนและลาสิกขาอย่างสุภาพ แต่ถ้าเป็นสมี นั่นหมายถึงอดีตพระที่ต้องอาบัติปาราชิก ถูกไล่สึกเพราะทำผิดวินัยร้ายแรง ซึ่งความผิดระดับปาราชิกมี 4 ข้อ ได้แก่ 1. ห้ามไม่ให้พระสงฆ์เสพเมถุน 2. ห้ามพระสงฆ์ลักเอาของหรือทรัพย์ที่เจ้าของหวงแหนหรือไม่ได้อนุญาต 3. ห้ามพระสงฆ์ฆ่ามนุษย์ทั้งที่เกิดมาแล้วหรือยังอยู่ในครรภ์ 4. ห้ามพระสงฆ์อวดอ้างอุตริมนุสธรรม หากพระภิกษุสงฆ์ทำผิดหนึ่งใน 4 ข้อนี้ ก็จะขาดจากการเป็นพระภิกษุสงฆ์โดยอัตโนมัติ หรือเรียกว่าปาราชิกโดยไม่รู้ตัว แม้จะยังไม่ได้กล่าวลาสิกขาก็ตาม เพราะเป็นความผิดที่รู้อยู่กับตัว ไม่สามารถอยู่รวมกับพระภิกษุสงฆ์อื่น ๆ ได้ และไม่สามารถกลับมาบวชใหม่ได้ตลอดชีวิต